อ่าตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณเต
เราอยู่ที่ตลาดอะไรที่มันไม่ได้เยอะมากให้ทาย
ตลาดจิ๊ด
ไม่ใช่
หน่อยหน่อยหน่อยน้อยหนึ่งน้อยตลาดน้อย
ตลาดน้อย ตลาดน้อย ที่เลือกที่นี่วันนี้เพราะว่ามันเป็นย่านที่แบบดูเป็นตลาดเก่าแล้วผมชอบถ่ายภาพแนว street มันมีงานศิลปะมีให้ถ่ายเยอะผมเลยอยากมาถ่าย
อ๋อ
อ่ะงั้นต้องถามคุณก่อนเกริ่นก่อนว่าปกติแล้วจริงๆอ่ะเป็นคนชอบถ่ายรูปแนวไหน
คือจริง ๆ พื้นฐานตั้งแต่เกิดมานะ
อ่ะ
ชอบถ่ายไปทั่วถ่ายวิวถ่ายคนถ่ายสัตว์เนี้ยแต่ว่าพอเข้ามาใน จี เอ็ม ที วี มันไม่มีสัตว์ให้ถ่ายมีแต่คนพอเรามีเพื่อนเยอะเราก็เริ่มถ่ายเพื่อนมากขึ้น
อ่า
แล้วก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้ถ่ายอื่นกลายว่าเราเลยติดการถ่ายภาพคนเดี๋ยวนี้
ไอเนี่ยชอบ snap ไม่ชอบแบบถ่ายแบบเซตอะไรเท่าไหร่
ถ้าคนรู้ตัวจะไม่ได้เลย ถ้าร้องขอจะไม่มีวันได้คือหลักในการถ่ายรูปของผม
ไอเรื่องถ่ายภาพอะเคยได้ยินมาแล้วว่าเก่งนะเก่งนะแต่ว่าไอเรื่องดองรูป
ไม่ได้เคยได้ยินเคยได้รูปด้วยไม่ได้เคยได้ยิน
เคยได้แต่ว่ามันมีบางคนไม่เคยได้เก่งมากเลยเรื่องดองรูปเนี่ยกี่ปีเคยเก็บไว้กี่ปี
อ่า ถามทำไมก็โดนเองก็ตอบเองสิกิ
เออตั้งแต่จบปริญญาผมจบปีห้าหกห้าเจ็ด หกปีตอนนี้พ่อแม่ผมเนี่ยยังไม่ได้เคยได้รูปในการชื่นชมของลูกเลย
ธรรมดา รับปริญญา
จริงๆอะที่ไม่ค่อยส่งเพราะว่าเหมือนพอเราเป็นคนถ่ายภาพเองเนี่ยนึกออกว่าเราจะชอบมีพิธีอยากให้คนได้รูปที่ perfect ที่สุดแล้วเราถ่ายมาเยอะเราต้องคัดรูปดีๆให้เขาเราก็เลยต้องมีอารมณ์ศิลปินเราถึงอยากส่งเข้าใจปะ
อ่ะ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณถูกคอรหามาเยอะเหลือเกินว่าคุณชอบดองรูป เพราะฉะนั้นวันนี้ผมกับคุณออฟจะพาคุณมาเปลี่ยนวิถีความคิดที่ว่าคุณเป็นคนดองรูป เพราะฉะนั้นผมจะให้คุณไปถ่ายรูปแล้วผมจะพาคุณไปล้างเลย
เรามาลองกันเพราะไม่เคยเหมือนกันปกติอะถ้ารูปดิจิตอลเคยมีบ้างที่แบบถ่ายแล้วส่งให้เลย แต่ว่าฟิล์มอะไม่เคยที่แบบถ่ายแล้วล้างเลย แต่เพื่อความท้าทายและ